การสู้รบในประเทศเมียนมาตรงข้ามกับชายแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะยุติลงนะคะล่าสุดค่ะกลุ่มต่อต้านก็ได้พยายามที่จะโจมตีฐานที่มั่นของทหารเมียนมาแต่ก็ถูกตอบโต้ด้วยอาวุธหนักค่ะ สถานการณ์การสู้รบในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงและรัฐคยาประเทศเมียนมายังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดมีรายงานว่ากลุ่มต่อต้าน เค เอ็น ดี เอฟ ในรัฐคยาประเทศเมียนมาได้บุกโจมตีที่ตั้งของมณฑลทหารบกจังหวัดลอยก่อแต่ทหารเมียนมาตอบโต้กลับด้วยอาวุธหนักก็ทำให้กลุ่มต่อต้านยังไม่สามารถยึดพื้นที่ได้ค่ะ เช่นเดียวกับกลุ่มต่อต้าน เค เอ็น ดี เอฟ ที่บุกโจมตีเรือนจำจังหวัดลอยก่อที่ทหารเมียนมาหลบเข้าไปซ่อนตัวแต่ก็ต้องยุติการบุกยึดชั่วคราวค่ะเนื่องจากถูกตอบโต้ด้วยอาวุธที่กองทัพเมียนมาส่งมาสนับสนุนทางอากาศให้กับทหารที่หลบซ่อนอยู่ในเรือนจำขณะเดียวกันกลุ่มต่อต้าน เค เอ็น ดี เอฟ อ้างว่าได้รับตัวนักบินเมียนมายศนาวากาศตรีสังกัดกองบินยุทธการในพื้นที่จังหวัดตองอูจากกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู รัฐกะเหรี่ยงที่ประจำการฐานพื้นที่ติดกับรัฐคยาตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนหลังเครื่องบินรบถูกกลุ่มต่อต้านยิงตกหลังจากกลับจากภารกิจทิ้งระเบิดในพื้นที่รัฐคยาส่วนนักบินอีกหนึ่งนายนั้นหลบหนีไปได้ขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการติดตามตัวค่ะ